ครับผม เมื่อกี้เราก็ได้ถ่าย Serpico
ใช่ครับ
นะครับของ พี่เอ็มมาแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะทีเนี้ย เห็นพี่เขาอยากจะให้แบบรีวิวอีกคันหนึ่งนะฮะเป็นรถเจ้าสำนักนะครับที่
ครับผม
modify X-Max ไป
ครับผม
นะครับ ก็คันนี้มันมีอะไรบ้างพี่พี่เดี๋ยวให้พี่เอ็มพาชมนิดนึง
ได้ครับผม
เห็นก็บอกว่าแท้ทั้งคันใช่ไหมพี่
คันนี้มี
อ่ะ
เด่นทั้งคันครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ตั้งแต่ช่วงหน้าก่อนเลยครับผม
อ่ะ ช่วงหน้าเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มผมขอเอาเป็นชิวก่อนแล้วกันพี่
ครับผม ครับผม ไล่ตั้งแต่ชุด เปลือกก่อนเลย
อ่ะชุดเปลือกเนาะ
ครับผมชุดหน้านี่ครับ
อ่ะ
ชุดเปลือกนี่แท้ ครับผม
ก็คือเป็นสีสีติดรถมาเลยเลย
สีติดรถครับผม
อ๋อคือได้มาก็คือเป็นสีนี้เลยแล้วก็เก็บ
ครับผม ครับผมเก็บรายละเอียดครับผม
เช็ด ทำความสะอาด อืมครับผมอย่างอันนี้ก็เป็นเจ้าสัวเนาะสติกเกอร์
ครับผม ครับผม
เจ้าสัว
รถพี่เขาเลย ครับผมชื่อชื่อพี่เขาเลยครับ
อ๋อรถพี่เขาเลยเนาะ อืมครับผมอ่ะแล้วก็
ครับผม ก็ชุดชุดบน
ชุดบนครับพี่
ชุดบนตัวนี้เป็น อิตาลี ครับผม
เนี่ยครับแล้วฝาแล้วพวกฝาเนี่ยก็ของของ
ครับผม อิตาลีครับผม
เป็นตัวเป็นตัวไหนพี่อิตาลีตัวไหนตัวใหม่เลยปะ
อิตาลีนี่ตัวนี้ตัวใหม่ครับผม
อ๋
ครับผม
อ เนี่ยครับแล้วประกับ
แล้วก็ประกับ
นี่อันนี้ของอะไรพี่
อุโนแท้ครับ
อืมครับผม ของแท้นะครับเพื่อนๆ
ครับผม
อย่างนี้ก็ เนี่ยฮะ เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ตรงไหนครับพี่
ฝั่งซ้ายครับผม
อ่ะ
ฝั่งซ้ายนี่เป็นตัวใหม่ล่าล่าสุดเลย ครับผม
ก็คือมาคู่กัน
ครับผม
ใช่ไหมพี่
ตัวใช่
อืม
ตัวใหม่ล่าสุด
เนี่ยครับเพื่อน
ตัวนี้ราคาก็หลักกระกระเป๋าเบาอยู่ครับ หลักกระเป๋าเบาอยู่ตัวนี้
ๆ <laughs> อืม
ครับผม
รู้เรื่องนะครับและ
รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
อ่าแล้วอย่างประกับอะครับพี่
อย่างประกับก็ตัวนี้แท้ครับปลั๊กตรงรุ่น
ปรับตรงรุ่นเลยใช้ได้ใช้ได้หมดเลยเนาะ
ครับผม ใช้ได้หมดเลยครับสวิตช์ใช้ได้หมดเลย
หายากไหมตรงนี้
หายากไหมแต่ถ้าแท้ก็จะหายากหน่อย
อืม
แท้หายากปลั๊กตรงรุ่น
ครับผม
ตัวนี้ก็มีครึ่งหมื่น
อืม
ถ้าประกับแท้ปลั๊กตรงรุ่นครึ่งหมื่น ครับผม
ครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆแล้วอย่างแผงแผงตรงนี้ครับพี่ก็คือแบบ
แผงคอตัวนี้น่าเป็น แซด เอ็กซ์ ของพี่เขาเป็นเป็น แซด เอ็กซ์ ครับแผงคอบน
ครับผม
ครับผม
อืม
แค่บน แซด เอ็กซ์
ก็คือมันก็คือใส่ด้วยกันได้ปกติเลยไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันใส่ด้วยกันได้
อืม
ดูโดยรวมมันจะสะอาดกว่าของเดิมจะใหญ่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับของเดิมเป็นเหมือนคันเมื่อกี้ที่เราสล็อต
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วคันเมื่อกี้นะฮะก็
ครับผม
สวยงามนะครับลงตัวดี
ครับผม
นะฮะ
เรือนไม้นี่น่าจะเบิกใหม่
ครับผม
แทบจะว่าง่ายว่าน่าจะน่าจะใหม่เกือบทั้งคันเลยครับเนี่ย
<laughs>
ครับผม
ยังมียังมีให้เบิกได้อยู่เนาะทุกวันนี้
มีให้มีให้มีให้เบิกได้ครับ
อ
มีให้เบิกได้
ืม อันนี้มันเป็นแบบตัวตัวรุ่นไหนอะมัน
มันตรงรุ่นเขาเลย
ตรงรุ่นเลยนะพี่
ใช่ครับผม
ของแท้ตรงรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆดูดิสติกเกอร์ดูดิสติกเกอร์ยังยังอยู่อยู่เลยฮะ
ครับผม ของเบิกได้เลยตามตามราคาเลย
อืม โอเค
เดี๋ยวดูช่วงหน้าก็ได้ครับ
ครับ อ่ะเราดูข้างหน้ากันบ้างครับ ข้างหน้าเริ่มจาก
ช่วงหน้าเริ่มจากจาน
จานเนาะ
ครับผม
จานเป็นของอะไรครับพี่
จานตรงรุ่นแมมโบ้ครับผม
โบเนาะ
ครับผมจานปั๊มแมมโบ้ครับผม ขาตัวนี้มิลลิ่งมา
อืม
ครับผม
อันนี้เขากี่ pot นะครับอันนี้
ตัวนี้เป็นเป็นสองครับ
pot ครับผม ราคานี่
ราคาก็
<laughs>
ได้รถคันหนึ่งอยู่
โอ้โห
เฉพาะจานกับปั๊มได้ได้รถคันหนึ่งอยู่ครับ
นะฮะไม่ธรรมดาจริงๆครับที่ทั้งจาน
ครับผม
จานกับปั๊มนี่ก็
ครับ
เอาเรื่องแล้วนะ
แล้วก็ล้อเป็น น่าจะเป็นดีดีตรงรุ่นครับปีเก่าเอาอากอนครับ
อ๋อ
ตรงปีครับผม
อ๋อ
ตรงปีเลย
ของปีแล้วโอ้โหดูสีนี่ครับดูอย่างสี
สภาพ
สีแก
ครับสภาพจะประมาณนี้
อืมรับใช้งาน
ยิ่งเก่ายิ่งแพง ยิ่งเก่ายิ่งแพง
<laughs> หายากไหม
ถามว่าหายากก็ยาก ครับผม
อืม
ไฮไลท์เลยครับดุม
อ่ะ
ล้อ หายากนะดุมอ่ะ
แล้วยางยางยางเป็นของอะไรครับเนี่ย
ยางน่าจะเป็น ยางเป็นตัวนี้เป็น standard ทั่วไปครับ
standard ทั่วไปเนาะ
ครับผม
อืม
ชุดล่างนี่จะเป็น ไฮไลท์ล้อกระดุม
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูดุมกันนิดนึง
ครับผม มาดูดู
ฝั่งทางนี้ครับ อ่า ดุมเป็นของอะไรครับพี่
ดุมชุดนี้เลย หน้าหลังเลยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูหลังกันดูดุมหน้าก่อนครับผม
อ่าอ่าครับผมเขาเรียกดุมอะไรเนี่ย
ตัวนี้มัน มันพูดมันพูดลำบากแต่ตัวนี้เป็นผมว่าเป็นดุมที่หายากอีก
อืม
ราคาหนึ่งเลย ราคาถือว่า เอื้อมยากมากกัน
มัน มันเหมือนแบบดุมดุมแบบหลังเต่าอะพี่
ใช่ครับเป็นเป็นอ่า
ใช่ไหม อืม
ตัวนี้เป็นเป็นหลังเต่าซิ่ง
เนี่ยครับ detail ก็จะตรงนี้ฮะ
ครับผม
อืมแล้วตรงนี้ก็คือเราก็ custom ขึ้นมาเอง
ใช่ครับ
ทำเองหมดเลยเนาะ
ครับผม
ของราคานี่บอกได้ไหมพี่
ราคาผม หน้าหลังนะเฉพาะดุมผมผมให้คร่าวๆน่าจะมี ห้าห้าหลักกลางๆ
อื้อหือ
ห้าหลักกลางๆ
ไม่ธรรมดาครับ ซีดเลย <laughs> ครับผม
ห้าหลักกลางๆครับ
สวยจริงครับอ่ะแล้วก็แล้วอย่างโช้คครับโช้คนี่ก็คือ
อันนี้เป็นโช้คเดิมครับ
โช้คเดิมเนาะ
ครับผมโช้คเดิมเก็บรายละเอียด
เก็บสีเก็บอะไรใหม่เนาะ
มีถลอกนิดหน่อย
อืม ไม่เป็นไรครับนี่ก็สวยดี โอเคครับเดี๋ยวก็ มาชมด้านหม้อน้ำดีกว่า ท่อน้ำนี่คือยังไงครับพี่
หม้อน้ำเดิมครับแล้วก็ใส่กาด ใส่ตะแกรงกันครับผม
อ๋อ ก็เก็บคงเดิมอยู่เนาะ
ครับผม
แล้วอย่างสายเงี้ยเราก็มาเปลี่ยนเอา
ใช่อย่างสายนี่ก็เป็นสายระฆังครับผมตัวล็อกสาย
ตัวล็อกสายเนาะ
ธรรมดาครับ
แล้วสีโครงอะครับผม
สีโครงพี่เขาน่าจะเก็บใหม่ นะครับ
ทำใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่สีโครงพี่พี่เขาน่าจะเก็บใหม่
อืม
ส่วนเครื่องนี่ผมรู้คร่าวๆนะว่าพี่เขาเบิก ครับเป็นหนึ่งใช่หนึ่งแปดห้าห้าเบิกใหม่เลยครับ
เบิกใหม่ ครับ
ไม่เหมาะครับ
ถ้าเบิกใหม่ก็คือมันจะเป็นสีนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบิกใหม่น่าจะเป็นสีสีนี้เลย
อืม แล้วมีหัวพวกหัว fitting ตรงนี้ด้วยครับ หัวเทียนตรงนี้
อะไรไหนนะผมน่าจะเบิก
ละเอียด
เขาเขาน่าเขาน่าจะเบิกใหม่ครับ
ครับผม
คาบูเหลี่ยมเลดบีฟอสประมาณนี้ครับ
เนี่ยครับ ไล่มาหมดเลยครับสีพวกสีฝาเครื่องนี่ก็ สีตามนี้
เขาเก็บใหม่ครับ
อ๋อเก็บใหม่นะครับ
ใช่
อย่างน็อตนี่ก็ไล่หมดทั้งคันเลยน็อต
ถ้าจะทั้งทั้งคันทุกจุดเลย
อืม
ครับ
ครับผมแล้วอย่าง คาบูเนี่ยครับของอะไรครับผม
คาบูเป็นเคเหลี่ยมครับ แล้วก็ลีดน่าจะลีดเป็นบีฟอสครับผมเนี่ย
อืม ตรงนี้ครับเพื่อน แล้วได้ขยายอะไรไหมครับพวกขยายปากอะไรพวกนี้ไหมครับ
ขยาย อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ
อืม
น่าจะเป็นสายหมกพี่พี่เขาน่าจะหมกเน้นใช้งานด้วยครับผม
อ๋อ ก็คือหมกนะครับ
ครับผม
ของเครื่องนี่ก็ข้างในไส้ในนี่ก็ยังเป็นคงเดิมหรือเปล่าครับหรือว่า
ภายในอาจจะเดิมขัดลื่นนิดหน่อยประมาณนี้ครับ
อืม ประมาณนี้เนาะ ครับเพื่อนๆนะครับขาสตาร์ทก็ยังอันนี้ก็เป็นชุบมาเนาะ
ใช่ครับผม
หรือว่าเก็บแบบ สะอาดมากครับ ดูแบบเนียนๆนะฮะ ครับอ่าแล้วอย่างตรงเนี้ยครับพี่
ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นของเดิมครับ
ของเดิม หรือว่าไงพี่ อ๋อ
ครับผม
แล้วท่อ
แต่เปลี่ยน เปลี่ยนแต่ขาเบรก
อืมครับผม
ครับผม
แล้วแล้วอย่างท่อพี่
อย่างท่อเป็นท่อเดิมครับ
อ๋อท่อเดิมเนาะ
ครับผมแล้วก็ปั๊มเบรกหลังเป็นกระทุ้งของแมมแมมแมมโบครับ
ดูดูเดี๋ยวดูกระทุ้งกันชัดๆหน่อยครับเนี่ยครับด้านใน เนี่ยครับ มองเห็นไหมครับ ไปข้างในเลย อ่า เป็นโบแท้เนาะของแท้หมดเนาะ
ครับผม คัน
แล้วอย่างสวิงอาร์มอะพี่
สวิงอาร์ม เบิร์ครับผม
เบอร์เหมือนกันเนาะ
หูล่างครับผมตรงรุ่น
เบิกมานี่มันเป็นสีนี้เลยหรือเปล่า
เบิกมาใช่ครับ เป็นสีนี้เลย มีสีนี้เลยกับ สีเขาจะทำประมาณนี้ ใกล้เคียงประมาณนี้จะเป็นทองกับน้ำน้ำตาลประมาณนี้
อ๋อ
ใช่ครับ ประมาณนี้เลย
สีสวยมากเลย
ครับผม
สวยแจ่ม แล้วอย่างสายพวกนี้ก็คือเป็นของเขาเลยครับ หรือว่ามันเราต้อง
เป็นแบบใช่สายตรงนี้เป็นเป็นปลดครับ สายปลดครับ
สายปลดเนาะ
ใช่ ชุดหลังนี้จะมาอีกชุดหนึ่ง
อืม กระทุ้งเบรกนี้ราคานี้บอกได้ไหมครับ
กระทุ้งเหรอ
กี่หลักดี
กระทุ้งตัวนี้ก็ มีห้าหลักอยู่แล้วครับ มีห้าหลักพร้อมสาย โอ้โห ครับผม สายนี่ก็ สายสายนี้ก็ได้เรื่องกัน สายตัวนี้ได้เรื่องกัน
<laughs>
มันจะแพงพวก fitting เนี่ยครับ
อ่าครับผมพวกหัว fitting อะเนาะ
ตาม ใช่ครับ มันจะแพง
เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยครับ
ใช่
หัว fitting เขา แล้วอย่างปั๊มหลังอะพี่
ปั๊มหลังนี่ ปั๊มหลังผม อะไรเอาเป็นว่าผมผมผมไม่บอกราคา ผมบอกหลักแล้วกัน
อ่าครับผม
อ่ะเอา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 เป็นว่ารู้รู้กันอยู่
อ่าโอ้โห
ครับผม
ครับซีดเลยฮะ
ครับผม
แล้วดุมหลังครับไฮไลท์ดุมหลังเรา
ดุมหลังนี่ตรงรุ่นกับ ตัวหน้าเลยครับ แน่นอน รับรับรองว่าหายากแน่นอนครับ
ครับผม อ่าครับผม
ครับผม
บังแดดสองนะครับ โอเคเห็นชัดไหมครับเพื่อนๆอ่า
ครับผม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็สร้างขึ้นมาใช่ไหมพวกขาคาลิปเปอร์อะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับผม ขาขาขาคลิปเปอร์สร้างครับผม
อ๋อ อืม
จะหน้าหลังตรงรุ่นหมดครับ
ครับผม
ต้องหานิดนึง
อืมหาหายากไหม
ยากอยู่ครับ พอสมควร หายากไม่ว่าต้องมีตั๋วด้วย <laughs> ประเด็นหลักเลยต้องตั๋วอย่างเดียว
<laughs> ครับผม
ครับผม
อืม
ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
ครับก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนิดหนึ่งครับ
ครับพี่
ไอ้อย่างสเตอร์โซ่สเตอร์พวกเนี้ยครับ
สเตอร์ตัวนี้เป็นสเตอร์อัลลอยสเตอร์หลังผมว่าน่าจะสามสามสิบสอง
อ๋อ
ครับผมสามสิบสองหน้าน่าจะสิบสามหรือสิบสี่
ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างโช้คอะครับโช้คด้านใน
โช้คตัวนี้เป็นตัวแก๊สปรับนะครับ มันจะติดเปลือกนิดนึง จะติดเปลือกนิดนึง
อ่า
ครับผม
ครับเพื่อนๆเห็นไหม อ่าอยู่ข้างในนิดนึงนะ
ครับผม
พอรถพี่เขาจัดทรงแบบนะ
จะตรงแอบนิดนึงหมกหมก
แอบนะ <laughs> เขาจะมีอ๋อมันเป็นมีมีกระปุกแยกทีเนาะ
ใช่ครับ มีกระปุกตัวปรับแก๊ส
อืม
ต่างหาก
ครับจะแอบนิดนึงนะฮะโชว์พี่แกเนาะ
ครับ ต้องขอโทษด้วยบางตัวราคาบอกบอกบอกไม่ได้จริง ๆ ครับ
อ้าว
ครับผม
ก็รู้ๆกันอยู่แหละผมว่านะ
เรารู้กันอยู่ครับ ถ้า
สายซิ่งทุกคน
ถ้าคนหานี่จะจะรู้เลยว่าราคามันหลักเท่าไหร่
อ่า
ถ้าบอกราคาไม่ตรงไงต้องขอโทษด้วยครับ เพราะว่าตามที่เขาหาได้ผมก็รู้คร่าวๆประมาณนี้
อืมเพราะว่าพี่เขาไม่ค่อยสะดวกเนาะ
ครับผม ใช่ครับ พี่เขาไม่ค่อยสะดวก
อืม
แต่ถ้าสนใจจะเก็บสภาพ
ครับ
ทำรถด้านหน้าเลยครับ ตามสติ๊กเกอร์ด้านหน้าเลย ครับผมติดต่อทาง
อืม
Facebook ก็ได้ครับ
ก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เหลือตรงไหนอีก ตรงนี้เราก็ไล่หมดแล้วเนาะ
ได้หมดแล้วครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โดยรวมแล้วประมาณนี้ครับผม
อืมถ้าเกิดจะติดต่อก็คือตรงนี้เลย
ตามตามตามนี้เลยครับ
เนี่ยครับ เจ้าสัวเนาะ
ครับผม
เจ้าสัวเลยนะครับ
ติดต่อพี่เขาตามตามนี้เลยครับ
ใครอยากจะเก็บรายละเอียดอะไรก็
รายละเอียดครับผม
พี่ก็รับทำเลยเนาะ
ครับผม
อยู่แถวไหนครับพี่
พี่เขาอยู่ปู่เจ้ามหาวงศ์ครับผม
อืม
ครับผม
ปู่เจ้ามหาวงศ์นะครับ
ครับผม
มาไม่ยากเนาะ
มาไม่ยากครับ
อืมโอเค
เก็บสภาพอะไรอะไรปรึกษาอย่างนี้ได้ครับผม
ครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ครับกับ Serpico ราคาหกหลักนะ
ครับ หกหลัก
สุดจริงๆนะครับครับถ้ามันมีคันไหนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะพาไป ถ่ายอีกเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปพาไปรีวิวอีกนะครับผมก็ฝาก ติดตามด้วยนะพี่
ครับผมฝากติดตามนะครับ
อ่า อ่า
ตามนี้เลยครับ ตาม
ตามนี้เลยนะ
ตามนี้เลย
อ่า
ของพี่เอาตามตามตามนี้เลยครับ
โอเคครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณพี่เอ็มเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับพี่
ครับผม